นางเอกตัวท็อปยืนยันยังโสดและสเปคคนดีและมีเงินก็ดีนะคะ บ้านนี้มีเยอะค่ะ ชอบคนดีมีมีตังด้วยก็ดีนะคะ และโสดมาสักพักหนึ่งแล้วสำหรับกรีนสุดาพรนางเอกดังแถวหน้าของวงการบันเทิงไทย ในตอนนี้ก็กายสาวกรีนนั้นก็โสดหนึ่งโยงไปถึงหนึ่งในห้านางเอกที่ตัวท็อปกำลังจะซุ่มคบกับไฮโซเจ้าของโรงแรมดัง หรือว่าเจ้ามีเจ้าของโรงแรมที่มาจีบแล้ว ซึ่งสาวกรีนนั้นก็ได้ออกมาเปิดใจว่าบอกว่าไม่ได้ใช้ไฮโซมาจีบค่ะ แต่ก็มีข่าวซุ่มว่ามากินข้าว แต่ก็ยังไม่มีอะไรเลยค่ะ เป็นคนรู้จักมาตั้งแต่ตั้งนานแล้ว ก็มีโอกาสไปบินกินข้าวที่โรงแรมอีกครั้งหนึ่ง และสถานะตอนนี้ก็สาวกรีนนั้นอยู่ในโหมดที่สาวโสดแล้วค่ะ แต่ยังคงถูกจับตามองความสัมพันธ์กับเพื่อนหนุ่มเกาหลีอยู่หรือเปล่า ซึ่งเจ้าตัวก็ยืนยันว่าเป็นเพื่อนกันจริงๆ แต่พอถามถึงสเปคหนุ่มในฝันตอนนี้เธอก็เผยว่าเป็นคนดีค่ะ แล้วก็มีตังค์ด้วยก็ดีนะคะ หัวเราะรอยยิ้มก็ดี และมีบ้านนี้แหละเยอะ